อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ดินทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
กับช่องดีนนี่ศรีอีสานนะคะ เราจะมาดูวิธีการเลี้ยงวัวของพ่อนะคะว่ามีวิธีการเลี้ยงยังไง
วันนี้เราจะพาไปทัวร์นาตานึกกัน ทางเข้าของเรานะคะ ใช้ระบบแมนนวลนะทุกคน
ผมชื่อนายสมนึกจากโมดีครับ
อีหนอ
ที่นี่ที่วัวครับ
งั้นไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้ทำอะไรคะ
เอา ขี้ออกจากข้างนอก
เพราะอะไรคะ
ผมมันไม่สะอาด
อ๋อ มันดูไม่สะอาด
ให้คุณนอนสบาย
ตรงนี้นะคะ บริเวณที่ พ่อทำที่พักของวัวนะคะ พ่อก็จะทำความสะอาดแบบเนี้ย ทุกวันทุกเช้าใช่ไหมคะทุกเช้านะคะ เพื่อให้
ลูกบ้านนักสมาคม
จ้ะ
ทางนี้ไปทางนี้ มีดักสมาคม นะ มีการเทเดเอาตัว
ตรงนี้คือขั้นตอนอะไรคะ
ขั้นตอนเทน้ำให้วัวกิน
ต้องมีการกรองน้ำเพราะอะไรคะ
เพราะไม่สะอาด
มันไม่สะอาดใช่ไหม
ว้าว
คือเวลากรองเสร็จแล้วน้ำก็
สะอาด
เปิดดู น้ำก็จะใสนะทุกคน ขั้นตอนนี้ทำอะไรคะ ทำความสะอาดใช่ไหมคะ แล้วตรงนี้อะไรนะที่ตานำเสนอที่พ่อนำเสนอเนี่ย
ฟางมา
อันนี้ไว้ใส่ฟางใช่ไหมคะ
ใส่ยาตรงนู้น
อันนี้ใส่อะไรนะคะ
ใส่ยา
ใส่ยาหรือใส่หญ้า
ใส่ยา
<laughs> โอเค แล้วทุกเช้าต้องมากี่โมงคะ
มา6 โมงกว่า
มา6 โมงแล้วมันมีเวลาพ่อมาเวลากี่โมงบ้าง
มาเป็นมากแต่ถ้ารถไม่มีก็มาเกือบถึง1 โมง
เกือบ1 โมงแล้วมาเวลาไหนอีก
แค่นั้นแหละมาเรื่อยๆเลยเนาะก็ดู
การเป็นอยู่ดีแล้วทำให้วัวสุขภาพดียังไงคะ
ก็ทำให้สะอาดมันก็ดีเอง
รู้สึกว่าคนทำก็สบายใจคนอยู่ก็สบายใจ ใช่ไหมคะ
จ้ะ วัวเคยบาคิดน้ำวัว
พ่อบอกว่าวัวไม่เคยได้ฉีดยานะคะเพราะว่าการเป็นอยู่ที่ดี อยากจะฝากอะไรสำหรับคนเลี้ยงวัวบ้างคะ ฝากถึงคนเลี้ยงวัวหน่อยค่ะ ยายมาวะ ฝากถึงคนเลี้ยงวัวหน่อยค่ะ
ฝากอะไรบ้างครับ
ฝากว่ายังไงให้เขาเลี้ยงวัวยังไง
การถึงว่ายังไงคือทำความสะอาดเหมือนผมนะครับ
แล้วยังไงอีกให้หญ้า
ให้หญ้าเลย ให้น้ำกิน
ตอนนี้พ่ออายุเท่าไหร่แล้วคะ
74 74
74นะคะดูสุขภาพของพ่อนะคะยังแข็งแรงนะคะขับมอเตอร์ไซค์ได้ปกตินะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นขี้วัวนะคะที่พ่อเอาออกจากที่นอนของวัวนะคะก็จะมากองไว้บริเวณนี้เพราะว่ารอบข้างของเรานะคะก็จะปลูกกล้วยปลูกมะละกอนะคะทุกคนก็จะมีต้นไม้ต่างๆนะคะเพื่อความอุดมสมบูรณ์ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นฟางอัดนะคะที่พ่อเตรียมไว้นะคะตรงนี้จะเป็นสำรองในกรณีที่เราไม่มีหญ้านะคะแต่ส่วนใหญ่นะคะพ่อจะให้กินหญ้าสลับกับฟางอัด เพื่อความแข็งแรงนะของวัวแล้วก็อยู่แบบบ้านๆนะคะเลี้ยงแบบบ้านๆเราไม่ได้เลี้ยงไว้ขายนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราจะพามาดูวัวนะคะ ที่พ่อดูแลทนุถนอมเหมือนลูกนะ เพราะว่าวัวตัวนี้อายุยาวนานถึง 20 ปีนะทุกคน
เราเคยขายเขาไปครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าเขาไม่ขึ้นรถนะคะดูหน้าใกล้ๆเลี้ยงดูอย่างดีนะทุกคน ก็คือกินอยู่สบาย ดูจากสวดทรงองค์เอวนะคะ20 ปี อยู่กับเรายาวนานมากเท่าๆแบบ เป็นพี่น้องเราได้เลยนะ
ตัวนี้นะคะเป็นลูกน้องขาวนะคะ ชื่อน้องแดงจ้า
น้องแดงหันมา
นี่ลูกรอยนี่สุดท้อง
เป็นลูกสุดท้องนะคะเพราะตัวอื่นนะคะได้ไปแล้ว ตัวนี้ก็จะแบบเจอคนไม่ได้นะคะจะวิ่งหนีตลอดเวลา
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องดีนนี่ศรีอีสานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ